นายวิทยาแก้วพระใดสสพรรคประชาธิปัตย์เรียกประชุมด่วนประธานสาขาพรรคที่ห้องประชุมอบจนครศรีธรรมราชเตรียมวางแนวทางและนัดชุมนุมเคลื่อนไหวต้านพรบนิรโทษกรรมโดยจะรวมตัวกันที่หน้าศาลากลางจังหวัดพรุ่งนี้คาดมีมวลชนนับหมื่น อดีตข้าราชการภูเก็ตแจ้งตำรวจสภ.วิชิตถูกแก๊งชาวต่างชาติตีสนิทผ่าน เฟซบุ๊ก จะส่งโทรศัพท์ ไอโฟน นาฬิกาให้เป็นของขวัญแต่พัสดุถูกศุลกากรมาเลเซียกักกันไว้รอการตรวจสอบอ้างว่าเข้าข่ายฟอกเงินบังคับโอนเงินกว่าสามล้านบาทเพื่อแลกกับการไม่ถูกดำเนินคดี การทางพิเศษปรับขึ้นค่าทางด่วนอุดรรัตยาเฉพาะเส้นทางจากแจ้งวัฒนะถึงเชียงรากโดยรถบรรทุกหกล้อปรับขึ้นห้าบาทรถบรรทุกสิบล้อปรับขึ้นสิบบาทส่วนเส้นทางเชียงรากบางไทรยังไม่ปรับขึ้นมีผลหนึ่งพฤศจิกายนนี้
สนับสนุนโดย สินเชื่อเพื่อ เอส เอ็ม อี จากไทยพาณิชย์